สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย โดยนายพิสิทธิ์เพิ่มพูนสหกรณ์จังหวัดเลย มอบให้นายสุทันล่าแก้ว ผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์พร้อมคณะ เข้าร่วมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ศาลาประชาคม อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โดยมีนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานในพิธี กิจกรรมประกอบด้วยการแจกพันธุ์กล้าไม้ สาธิตการให้ความรู้ทางการเกษตร แจกพันธุ์ปลา โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการแก่เกษตรกร ในการแก้ไขปัญหาการผลิตด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็วอย่างทั่วถึง และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือกัน ระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยเป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุก ที่ทำให้เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมาย ที่มีปัญหาให้ได้รับการบริการทางการเกษตร เช่น การวิเคราะห์ดิน การวินิจฉัยโรคพืช โรคสัตว์ โรคสัตว์น้ำ รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการฝึกอบรมความรู้การเกษตรเสริม เพิ่มเติมควบคู่กันไป อรดาเข็มจันทร์ รายงาน